คลิปนี้นะคะ เธอน้อยใจที่สามีพูดว่าเธอไม่มีประโยชน์ เหมือน เอ่อ สามีบอกว่าอยู่กับเธอมาเนี่ย เธอไม่ได้ทำประโยชน์นะ ประโยคนี้ไม่ใช่ประโยคแปลก ไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่ครูได้ยิน ครูได้ยินมาเยอะแล้วนะ ทำงานมาตรงเนี้ย เอ่อ ทุกคนที่ได้ยินแน่นอนจะรู้สึกโกรธและน้อยเนื้อต่ำใจ ทำไมฉันจะไม่มีประโยชน์ แล้วทุกวันนี้ที่ฉันทำอยู่เนี่ย งานมงงานบ้านดูแลเธอให้เธอมีชีวิตที่สะดวกสบายไปทำงานนะ เอ่อ ไม่ต้องมานั่งรีดผ้าเอง ไม่ต้องมา ฉันดูแลทุกอย่าง เธอยังบอกว่าฉันไม่มีประโยชน์อีกหรือ เนี่ย หลายคนก็จะมีความคิดที่แบบว่า เอ่อ response ไปแบบนี้ เออ ตอบกลับมาแบบนี้ แล้วก็พอโกรธเสร็จปั๊บเนี่ย มันทุกอย่างมันจะแย่ลง บางคนก็จะรู้สึกแบบประชดประชันไปเลย ถ้างั้นฉันก็ไม่ต้องทำ ผ้าก็ไปซักเอาเอง รีดเอาเอง ฉันไม่มีประโยชน์นี่ อ่ะ มันไม่มีประโยชน์ ยิ่ง ยิ่งไม่มีประโยชน์เข้าไปใหญ่ที่เราจะมาประชดประชัน อันดับแรกนะคะ สิ่งที่เราต้องรู้สึกเวลาเราได้ยินคำนี้ เอาความโกรธไปพักไว้ก่อน อืม หยุดก่อน ครูเข้าใจแหละว่าเราโกรธนะ แต่เราพักไปพักไว้ก่อน แล้วเรากลับมา เอ่อ อยู่ในที่เงียบๆ มีสมาธิ มีสติ ตั้งสติ เอากระดาษมาแผ่นหนึ่ง เอาปากกามาอันหนึ่ง เตรียมเขียนนะคะ ไม่ใช่เขียนพินัยกรรมเลยนะ คือเตรียมรูปการ ทำไมครูถึงบอกให้เขียนรู้ไหม เวลาเราเขียนเนี่ยความคิดเรามันจะไม่วิ่งอยู่บนหัว เมส ยุ่งเหยิงไปหมด เคยเห็นไหมบางคนที่แบบว่ามีความคิดอะ ตุ๊ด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  แล้ววิ่งเหมือนดาวอะ เคยเห็นคน เคยดูการ์ตูนป่ะ ที่เวลา เวลาคนหกล้มอะ เออ แล้ว แล้วมันขึ้นมาปั๊บมันมีดาววิ่งเต็มหัว นั่นน่ะ คนที่กำลังเครียด กำลังโกรธ กำลังโมโห กำลังคิดมากเนี่ย ไอ้ ไอ้ มันจะมีความคิดเนี่ย วิ่งอยู่เต็มหัวเหมือนดาวแบบนั้นน่ะ นะ เราต้องจับดาวนะมาวางเรียงค่ะ มาวาง มาวางใน ในกระดาษว่าเกิดอะไรขึ้นนะ คุยกับตัวเอง การคุยกับตัวเองเนี่ยบางคนเข้าใจผิด พอครูบอกว่าให้คุยกับตัวเอง บ้าครู หนูไม่ได้เป็นคนบ้า เรามักจะคิดว่าคนที่พูดกับตัวเองคือคนบ้า พูดคนเดียว พูด พูดเองตัวเอง ไม่ใช่ จริงๆแล้วการพูดกับตัวเองเป็นเรื่องสำคัญมาก เรียกว่า self awareness นะคะ แล้วบางทีเราคิด เฮ้ย ทำไงฉันถึงจะมี บางคนเข้าใจว่าตัวเองต้องไปหลับตาไปทำสมาธิ เออ ไปหลับตาละ พอยิ่งหลับตาบางคน พอหลับตาปรากฏว่าไม่ได้หลับใจ งงป่ะ หลับแต่ตา แต่ใจยังฟุ้งอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องใช้กล้ามเนื้อมาช่วยค่ะ กล้ามเนื้อมือกับสมองให้มันมีการโยงกันเพื่อให้ เคยสังเกตไหมว่าทำไมสมัยเรียนคุณครูเขาต้องให้คัด ท่องศัพท์อะไรเงี้ย ท่องเฉยๆไม่ได้หรอ ทำไมต้องคัด เพราะเวลาคัดเนี่ยมันจะผ่านผ่านกล้ามเนื้อมือแล้วมันจะทำให้เราจำคำคำนั้นได้ดีขึ้นนะ คัดภาษาอังกฤษคัดคำนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำสิ่งเดียวกับตอนที่สมัยเรียน คือเราเขียนออกมาเลยว่า เขาพูดว่าอะไร เออ นี่คือมัน มันเหมือนคนบางคนที่เขามีไดอารี่อ่ะ เออ ใช่ป่ะ แต่อันนี้เราเป็นกระดาษที่เราอาจจะเขียนแล้วเราก็ทิ้งไปเลยก็ได้นะ เขียนไปว่า หนึ่ง เขาพูดว่าอะไร เขาพูดว่าเราไม่มีประโยชน์ ให้เขียนมาว่า คำพูดคำนี้สะท้อนอะไร สะท้อนว่าเราไม่มีประโยชน์จริงๆหรือสะท้อนว่า เขาต้องการอะไรจากเรา ต้องการประโยชน์อะไรจากเรา อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า เราจะเห็นโลกชัดขึ้นผู้ชายบางคนพูดแบบนี้ตอนไหนเออต้องดูว่าตอนที่เขาพูดกับเราเนี่ยเขาต้องการอะไรแล้วตอนไหนผู้หญิงผู้ชายบางคนนะตัวเองนะก่อหนี้ก่อสินเยอะแยะมีมีครูเคยเจอก่อหนี้ก่อสินเยอะแยะเป็นหนี้การพนันเป็นหนี้อะไรเนี่ยนะแล้วก็มายืมเงินเมียแล้วเมียไม่มีให้ยืมแล้วก็บอกว่าเธอนี่ไม่มีประโยชน์เลยอะถ้าแบบนี้แสดงว่ายังไงผู้หญิงไม่มีประโยชน์จริงๆหรือว่าแค่ว่าเขาต้องการอะไรอ่ะอันนี้อันนี้พูดถึงครูไม่ได้บอกว่าทุกกรณีเป็นแบบนี้หมายถึงครูยกตัวอย่างเขาอาจจะต้องการให้เราแบบมีบางคนแบบเออต้องการให้ผู้หญิงเนี่ยไปยืมเงินญาติพี่น้องตัวเองอ่ะแล้วพอผู้หญิงไม่ไม่บอกไม่เรื่องอะไรจะต้องไปยืมไปรบกวนพ่อแม่ฉันไปรบกวนญาติพี่น้องว่า เธอมันไม่มีประโยชน์เลยอ่ะอย่างเงี้ยก็แสดงว่าคุณไม่ได้ไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาอยากได้ไม่คุณไม่ได้ให้ในสิ่งที่เขาอยากได้เขาถึงมองว่าคุณไม่มีประโยชน์นะไม่มีผลประโยชน์เออคำว่าไม่มีประโยชน์คือไม่มีผลประโยชน์ ข้อหนึ่ง เขาคิดแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าเราไม่มีประโยชน์จริงๆวะเออถ้าเราไม่มีประโยชน์จริงๆอันเนี้ยเราต้องกลับมาจัดการกับตัวเราเออไม่มีประโยชน์ในแง่ไหนอะสมมุติว่าเราเป็นแม่บ้านเราไม่ได้ทำงานนอกบ้านเราดูแลบ้านแล้วเขาไปทำงานนอกบ้านแล้วอยู่มาแต่ไหนแต่ไรหน้าที่เราแบ่งกันเป็นแบบนี้เขาไม่เคยพูดว่าเราไม่มีประโยชน์พอมาวันนี้มาบอกว่าเราไม่มีประโยชน์แสดงว่าเขาต้องการอะไรเพิ่มเติมจาก นี้เช่นอะไรบ้างมันมีหลายครอบครัวจริงๆค่ะผู้ชายเนี่ยตอนแรกนะเขาตั้งใจว่าจะเป็น leader เป็นเป็นผู้นำครอบครัวไปหาเงินมาแล้วก็ให้เมียอยู่บ้านทำงานบ้านซักผ้าหุงข้าวล้างจานล้างชามดูแลความสะอาดทุกอย่างนะทำอาหารให้เขากินอะไรเงี้ยเขาต้องการแค่นั้นใช่ไหมคะตอนแรกเขาต้องการแค่นั้นเพราะว่าตอนนั้นนะเขา afford เขามีรายได้พอที่จะเอ่อทำอย่างนั้นได้นะคะตอนที่เอ่อก่อนปีสี่สิบก่อนปีเอ่อก่อนต้มยำกุ้งก่อนโควิด สิบเก้า จริงๆหลายคนเนี่ยคืออย่างนี้ค่ะเหตุการณ์เปลี่ยนคนเปลี่ยนความต้องการเปลี่ยนค่ะ โทษผู้ชายก็ไม่ได้โทษผู้หญิงก็ไม่ได้โทษใครไม่ได้ทั้งนั้นคือเหตุการณ์มันเปลี่ยนไงนึกออกไหมคะคือตอนแรกสามีบอกว่าฉันต้องการเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นช้างเท้าหน้าแล้วให้ภรรยาเนี่ยเอออยู่บ้านดูแลโน่นนี่เสร็จปั๊บปรากฏว่าเอาเฮ้ยไอ้ที่คิดไว้มันไม่เป็นแบบนั้นไอ้ธุรกิจที่ฉันเคยคิดว่ามันสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้สามารถให้ภรรยาฉันอยู่สุขสบายได้ มันดันไม่ได้ไปสวยอย่างที่คิดธุรกิจมันดันสะดุดอืมเก็บเงินลูกค้าไม่ได้ค่าเงินอยู่ๆก็เปลี่ยนโอ๊ยตายแล้วจากพอค่าเงินมันเปลี่ยนแบบนี้เออทุกอย่างขาดทุนทุกอย่างมันสะดุดธุรกิจนี้กำลังอยู่ในขาลงลงแบบดิ่งหัวโหม่งพื้นเลยอ่ะเออมันแย่จริงๆพอมันแย่จริงๆเสร็จเอาเฮ้ยไอ้แผนที่คิดไว้ว่าจะให้เมียอยู่เฉยๆนะจะให้เมียทำงานบ้านสบายๆเอาเฮ้ยไม่ได้แล้วล่ะต้องให้อยากให้เมียเนี่ยลุกขึ้นมาช่วยทำมาหากินอืม ช่วยทำอาชีพเสริม เออ เอาไอ้เล่นมาขายซิ เอาไอ้นี่มาขายซิ ทำน้ำพริกขาย หรือว่า เอ่อ มีงานฟรีแลนซ์ มีอะไร คุณอยากให้ภรรยา สมมุติผู้ชายนะ อยากให้ภรรยาทำงานช่วยหาเงินอีกแรง ก็กรุณาพูดตรงๆ be a man be a man เป็นลูกผู้ชายว่า เออ ตอนแรกฉันน่ะก็ตั้งใจจะให้เธออะเป็นแม่บ้านให้เธออยู่บ้าน ฉันก็อยากที่จะดูแลเธอ ฉันทำจนถึงที่สุดแล้ว ฉันทำอย่างนี้มาห้าปีแล้ว หกปีแล้วนะ แต่วันนี้ฉันไม่ไหวแล้ว เพราะว่าธุรกิจไอ้ที่ฉันเคยทำเงินได้เท่านี้นี้ ตอนหลังเนี่ยมันแย่ลง เออ คุณก็พูดความจริงกับเขาไป ความจริงคือสิ่งที่ซื่อสัตย์ที่สุด ความจริงคือสิ่งที่ไม่ตาย แล้วมันทำให้คุณไม่เหนื่อย ไม่ต้องมาปั้นเรื่องโกหก ไม่ต้องพยายาม คุณไม่ต้องไปยัดข้อหาเขาว่าเขาไม่มีประโยชน์ คุณบอกเขาเลยว่า อ๋อ ตอนนี้รายได้ชักหน้าไม่ถึงหลัง เออ ไม่ต้องกลัวเสียหน้า แล้วก็บอกว่า เออ เนี่ย ผม ฉันอยากให้เธอช่วยหารายได้ เออ เรามาคิดอย่างนี้กันไหม เรามานั่งจับเข่าคุยกันน่ะ ว่าจะทำอะไร ไม่ใช่คุณอยู่ๆคุณไปเก็บเอาไว้คนเดียว คุณไม่บอกให้ภรรยารู้ว่าคุณมีปัญหาเรื่องการเงิน คุณไม่อยาก ไม่ ไม่ ไม่อยากเสียหน้า ไม่อยากให้เขารู้ว่า เอ้ย ธุรกิจที่คุณทำอยู่มันขาดทุนมาสามปีแล้ว เออ มันแย่แล้วนะ ทุกวันนี้ เอาจริงๆมันมีหลายธุรกิจที่ทำทำไปนะ ลูกค้าน้อยลง ไม่ค่อยขายได้ เดี๋ยวนี้คนไม่ไปเดิน เอ่อ ไม่ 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 ไม่ออกมาเดินแล้ว คนซื้อของออนไลน์หมดแล้ว ของขายไม่ค่อยได้ แต่ไม่กล้าปลดพนักงาน ไม่กล้าเอาลูกน้องออก เพราะอะไร สงสารลูกน้อง กลัวเขาไม่มีนะ เสร็จแล้วพอตัวเองเนี่ย เขาเรียกว่า เอ่อ struggle เขาเรียกนะ ชักหน้าไม่ถึงหลังรายได้ไม่พอ ทีนี้เริ่มพานค่ะ เริ่มพานมองภรรยา เห็นภรรยาไปซื้อกระเป๋า เห็นภรรยาไปซื้อของที่ทำให้เธอมีความสุข ซึ่งภรรยาอาจจะไม่ได้รู้เลยว่าคุณกำลังมีปัญหาถูกไหม เออ พอเห็นไปภรรยาไปซื้อข้าวซื้อของไปใช้เงิน คุณก็ออกมาพูดว่า โอ๊ย วันๆเอาแต่ใช้เงินน่ะ ไม่เคยทำตัวมีประโยชน์ อ้าว เฮ้ย ภรรยาได้ยินอย่างนี้ ภรรยาตกใจไหม ตกใจ เดี๋ยวก่อน ทำไมอ่ะ ฉันทำอะไรผิดอ่ะ เพราะฉันแค่ซื้อกระเป๋าของเก่ามันขาดแล้ว แล้วฉันก็แบบ เออ ฉันจะต้องไปออกไปงานแต่งญาติ อ่ะ ฉันก็ต้องการกระเป๋าใบใหม่ แล้วแค่ฉันใช้เงินตรงนี้ ซึ่ง แล้วทำไม แล้วถึงมาบอกว่าฉันไม่มีประโยชน์ แล้วไอ้ที่ฉันทำงานบ้านฉันดูแล เห็นไหม บางทีคำพูดที่ออกไปทางต่อว่าไปบอกว่าเขาไม่มีประโยชน์อ่ะ มันไม่ใช่ ไม่ใช่ความ ไม่ใช่เรื่องที่ไม่มีประโยชน์ที่แท้จริง จริงๆแล้วคุณต้องการอะไรจากเธอ คุณต้องบอกเธอ อันนี้คุณสามีครูขอต่อว่านิดนึง อ่ะ ในกรณีนั้น ส่วนอีกกรณีหนึ่ง มันมีหลายกรณีอะ เรื่องบางเรื่องมันคำพูดคำเดียวมันมาจากหลายกรณี เพราะฉะนั้นเราต้องวิเคราะห์ให้รอบด้าน ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือเขารู้สึกว่าคุณไม่มีประโยชน์จริงๆ เช่นว่าอะไรบ้าง คุณไม่ได้ดูแลงานบ้าน อ่า เขารู้สึกเขาอยากให้คุณทำอะไรให้ดีกว่านี้ ไม่ใช่ไม่ดูแลงานบ้าน คุณอาจจะดูแลงานบ้านแหละ แต่มันไม่ดีเท่าที่เขาต้องการ ผู้ชายหลายคนชอบพูดแบบนี้ เดี๋ยวคุณจะทำคลิปนี้ขึ้นมาอีกคลิปหนึ่ง ชอบบอกว่า ทำไมเธอไม่ทำ อ่า ดูแลบ้าน ทำงานบ้านให้เหมือนแม่ฉัน เมื่อก่อนแม่ฉันทำทุกสิ่งทุกอย่างทุกอ๋ออันนี้เป็นเรื่องที่แย่มากๆแย่มากๆคือถ้าคุณอยากได้อะไรให้คุณบอกแต่คุณไม่ควรเอาภรรยาไปเปรียบเทียบกับแม่ของคุณเพราะว่า ยุคสมัยมันเปลี่ยนน่ะอืม นะยุคสมัยมันเปลี่ยนโลกมันเปลี่ยนคนสมัยนี้กับคนสมัยก่อนเป็นคนละยุคกันค่ะอืมแม่คุณอาจจะทัฟแม่คุณอาจจะเก่งแม่คุณอาจจะเข้มแข็งแม่คุณอาจจะแข็งแรงแม่คุณอาจจะทำได้ เจ็ดแปด อย่างแต่นั่นเป็นแม่คุณไงอืมและเอ่อ อาจจะภายใต้เงื่อนไขบางอย่างที่ไม่เหมือนกันเอออย่างที่มีเคสหนึ่งเขาบอกว่าแม่เขาไปสานตะกร้าแม่เขาวันเอ่อวันหยุดไปทำอย่างนี้ก็ใช่สิเพราะว่าตัวเขาไปโรงเรียนด้วยตัวเองค่ะ ตอนยุคนั้นเมื่อตอนยุคประมาณเอ่อเอ่อเขาเรียกเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ตอนนั้นตัวตัวสามีเนี่ยนะนั่งรถเดินไปโรงเรียนเองนั่งสองแถวนั่งอะไรไปโรงเรียนเองพ่อแม่แม่ไม่ต้องไปรับไปส่งเพราะฉะนั้นแม่ก็เลยมีเวลาไปสานตะกร้าแม่ก็เลยมีเวลาไปเข้ากลุ่มแม่บ้านแม่ก็เลยมีเวลาทำงานแต่คุณดูมนุษย์แม่สมัยนี้สิอืมคุณไปเทียบไม่ได้อย่างเมื่อก่อนเนี่ยนอกจากว่าไม่ต้องไปรับไปส่งแล้วการบ้านก็ยังไม่ต้องเป็นของพ่อแม่การบ้านยังง่ายตอนครูเด็กๆครูจำได้ว่าแม่ไม่เคยมาจับการบ้านครูแม้แต่นิดเดียวเพราะว่าเขาให้การบ้านให้เหมาะสมกับความสามารถของเด็กกับวัยของเด็กเออเพราะฉะนั้นอ่ะเราทำเองได้ทุกคนทำการบ้านเองก็ก็จบแต่พ่อแม่สมัยนี้โรงเรียนสมัยนี้ต้องการปั้นให้เด็กเป็นเด็กที่นักท่องจำให้เป็นเด็กที่ทำคะแนนเยอะๆทักษะชีวิตไม่ไม่สนไม่สนว่าเด็กจะมีทักษะชีวิตมีความสามารถมีการเอาตัวรอดได้แค่ไหนรู้แต่ว่าแกต้องทำคะแนนให้ได้เท่านี้เท่านี้เพื่อชื่อเสียงของโรงเรียนเพื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะจริงๆสมัยเนี้ยคนคิดถึงเด็กน้อยมากค่ะอืมอันนี้ครูขอต่อว่านะหลายสถาบันต้องการให้เด็กของตัวเองนั้นสอบเข้าที่ดังๆได้ก็ให้วิชาการให้การบ้านให้อะไรหลับเคี่ยวเข็นเด็กหนักมากจนบางทีมันกระเทือนไปถึงแม่เขาแม่ต้องมานั่งสอนลูกทำการบ้านอ่าเมื่อก่อนสมัยก่อนครูไม่มีคำว่าสอนทำการบ้านเด็กทุกคนทำเองได้เดี๋ยวนี้แม่สมัยนี้นะนอกจากจะไปรับไปส่งลูกแล้วยังต้องสอนการบ้านยังต้องต้องควบคุมผลการเรียนลูกเหมือนเหมือนกับแม่เขาไปนั่งในห้องเรียนด้วยเพราะฉะนั้นผู้หญิงสมัยนี้มันมีอะไรผูกผูกขาเยอะเพราะฉะนั้นการที่จะหาเงินเนี่ย มันก็ต้องเรียกว่าคุณก็ต้องมีวิธีแบ่งเบาให้เขานะคะเอ่อบางคนต้องการจะให้ทั้งลูกทั้งเรียนเก่งแล้วทั้งให้แม่ทำงานมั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 นต้องเขาเรียกนะ manage บริหารแบ่งรับแบ่งสู้นะคะ ถ้าอย่างนั้นพอจัดการเสร็จอ่ะอาจจะคุณต้องหาคนมาช่วยสอนการบ้านเด็กหรืออะไรอ่าอาจจะมันมันจะมีอะไรนะรับรับสอนการบ้านหลังเลิกเรียนมันจะมีสถาบันต่างๆคุณก็ต้องช่วย save อ่ะแต่ว่าแทนที่ภรรยาคุณไปรับไปส่งลูกที่โรงเรียนทุกวันคุณก็อาจจะต้องให้ใช้บริการรถตู้เห็นไหมมันก็ต้องใช้เงินเพิ่มอยู่ดีอ่ะเออคุณต้องไปใช้รถตู้ของโรงเรียนก็ต้องมีค่ารถแต่ละเดือนแต่ละเดือนอ่ะลูกสองคนก็เท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณทำอย่างนั้นอ่ะภรรยาคุณถึงจะมีเวลาออกมาประกอบอาชีพนะคุณต้องการอะไรต้องการให้เขาทำเงินหรือต้องการทำทำบ้านให้เรียบร้อยผู้หญิงบางคนนะเป็นคนที่อันนี้ครูไม่ได้เข้าข้างนะผู้หญิงแบบหลายคนเนี่ยเป็นคนที่ คล้ายๆสมาธิสั้น เอ ดี เอช ดี คนที่เป็น เอ ดี เอช ดี จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งจะไม่ค่อยละเอียดอ่อนเพราะฉะนั้นอาจจะทำงานบ้านไม่เรียบร้อย รีดผ้าไม่ค่อยเรียบ จัดบ้านจัดช่องไม่ค่อยมีระเบียบ อืม แต่ไม่ได้แปลว่าเธอไม่มีประโยชน์ ผู้หญิงบางคนนะ งานบ้านไม่ได้ความเลยนะ แต่พอไปขายของออนไลน์ไปเป็นแม่ค้าเท่านั้นแหละ โอ้โห ขายของเก่งนะ มีแม่ค้าอยู่คนหนึ่งตำส้มตำเก่งมากเลย เป็นแม่ค้าส้มตำค่ะ หาเงินเก่งมากแล้วสามีบ่น บอกว่าบ้านช่องไม่เรียบร้อย แม่ค้าคนนี้หัวไวมาก บอกเอางี้ไหมฉันจะทำบ้านให้เรียบร้อยเลยนะ เธอไปขายส้มตำแทนฉัน หาเงินแทนฉันเอาไหม ผู้ชายเงียบไม่กล้าบ่นเรื่องงานบ้านอีกเลย นึกออกไหม คือครูกำลังจะบอกว่าคนเราเนี่ยเราอย่าไปคาดหวังให้เขาเนี่ย perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งสองแบบทุกอย่างต้องงานบ้านต้องดี หาเงินต้องเป็น เลี้ยงลูกต้องเป๊ะ ผลการเลี้ยงลูกต้องดี ทุกอย่างต้องแบบโอ้โห คุณไปคาดหวังกับคนอื่น แล้วพอเขาไม่ได้ดั่งใจ คุณก็เลยบอกว่าเขาไม่มีประโยชน์หรือเปล่า เพราะฉะนั้นตรงนี้ภรรยาที่ถูกสามีว่าแบบนี้ก็ต้องมาคิดว่าเราไม่มีประโยชน์จริงๆ หรือว่าเขาบ่นเพราะเขาต้องการอะไร เราก็ต้องไปนั่งถาม แต่ไม่ใช่ชวนทะเลาะ ไม่ใช่ชวนทะเลาะ ให้ถามดีๆ ตอนที่เขาอารมณ์ดีๆ ไปนั่งทานข้าวกันในบรรยากาศดีๆ แล้วก็ถามว่า อืม เธออยากให้ฉันทำอะไรเพิ่มเติมไหม นอกจากเออเธอรู้สึกว่าฉันมีอะไรต้องปรับปรุงไหม เพราะว่านั้นเห็นเธอบอกว่าเออฉันไม่มีประโยชน์ ฉันก็รู้สึกว่าไม่สบายใจอะไม่สบายใจ ถ้าถ้าถ้าต้องการให้ฉันหารายได้เดี๋ยวเรามานั่งคุยกัน เออทำยังไงได้บ้างนะ ฉันจะได้มีเวลาไปหางานบ้านอ่ะเธอเธอจะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเพิ่มนะ ถ้าอย่างนั้นอ่ะมันทุกอย่างต้องมีการลงทุนไม่มีใครได้ทุกอย่างนะ คุณอาจจะต้องจ่ายค่ารถตู้ให้ลูกไปโรงเรียนให้ให้รถตู้มารับหน้าโรงเรียนอ่ะหน้าบ้านอ่ะมามารับไปที่โรงเรียนมารับปากซอยแล้วก็แล้วแต่ฉันจะได้มีเวลาหาเงินอ่ะถ้าอย่างนั้นคุณอาจจะต้องจ่ายเงินให้ไอ้ที่รับสอนงานบ้านหลังเลิกเรียนเพราะถ้าฉันไปทำงานแล้วต้องมีคนมาสอนงานบ้านลูกเพราะสมัยนี้การบ้านมันยากคือคุณต้องคุยกันหา solution หาทางออกไม่ใช่หาคนผิดส่วนใหญ่แล้วปัญหาครอบครัวที่มันเกิดขึ้นเกิดจากว่าทั้งสามีหรือภรรยาเนี่ยทั้งคู่นะคะจะหาคนผิดว่าทุกวันนี้ที่ฉันไม่รวยก็เพราะเธอเป็นอย่างนี้ที่ฉันไม่เจริญก็เพราะว่าเธอไม่ช่วยกันทำมาหากินเอาแต่ใช้เงินฉันอ่ะคุณหาคนผิดคุณชี้นิ้วว่าเธอไม่ดีอย่างนั้นเธอไม่ดีอย่างนี้แต่ตรงนี้เป็นเรื่องของวุฒิภาวะทำแบบนี้ไม่ถูกต้องจริงๆแล้วคุณต้องมานั่งคุยว่าผมอยากให้คุณทำแบบนั้นอืมถ้าคุณบอกว่าอยากให้ภรรยาทำงานบ้านให้เรียบร้อยกว่านี้อ่ะภรรยาก็บอกอ่ะถ้างั้นเธอก็ต้องหาคนมาช่วยฉันในด้านอื่นเช่นว่าอ่ะฉันทำงานบ้านได้แต่ฉันต้องมีเวลาทำงานบ้านไงไม่ใช่ว่าฉันต้องทำทุกอย่างแล้วฉันยังต้องทำงานบ้านฉันต้องไปรับไปส่งลูกนะฉันแล้วฉันต้องหาเงินด้วยโน่นนี่นั่นคุณก็ต้องอย่างที่บอกแม่ค้าส้มตำบอกว่าถ้าเธออยากให้บ้านเรียบร้อยเธอไปขายส้มตำแทนฉันสินะไปเตรียมส้มตำไปขายส้มตำแทนฉันแล้วฉันจะทำงานบ้านผู้ชายเงียบเลยไม่กล้าบ่นเลยว่าบ้านรกตอนนะผู้หญิงผู้ชายก็เลยเออผู้หญิงก็เลยบอกว่าถ้าเธอคิดว่าบ้านรกเธอก็ต้องทำทำเพราะว่าเคสเนี้ยผู้ชายอ่าผู้หญิงเป็นคนอ่าเขาเรียกว่าเป็นช้างเท้าหน้าอืมนะ เรื่องบางเรื่องเนี่ย เราต้องมานั่งคิดวิเคราะห์ไม่ใช่มานั่งน้อยอกน้อยใจ ว่าเขาพูดคำนี้ว่าเราไม่มีประโยชน์เพราะอะไรแล้วทำตัวให้มีประโยชน์ได้ไหมเราพัฒนาตัวเองได้ไหมถ้าทำได้ทำถ้าทำไม่ได้แล้วรู้สึกว่าเขาไม่ชอบเราอยู่ด้วยแล้วเป็น toxic เขาไม่มีความสุขที่อยู่กับเราค่อยคิดว่าจะเลิกจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ซึ่งตรงนี้ครูจะแนะนำเป็นเคส by เคสเพราะว่าแต่ละคนจะมีปัญหาไม่เหมือนกันครูไม่สามารถแนะนำรวมแบบนี้ได้นะคะ ใครที่ต้องการปรึกษาครูเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์มาจองเวลากับครูได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง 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 นะจ๊ะ